เมืองแห่งทะเลภูเขา สุดหนาวในสยาม ดอกไม้งามสามฤดู ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอภูเรือ สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดเลย ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอเลื่อนวิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการ นายทศพร จันทสร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย ประวัติ นายทศพร จันทสร เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ปัจจุบันอายุ สี่สิบแปด ปี ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์บัณฑิต สาขาการศึกษาประถมวัย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ระดับปริญญาโท คณะครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการในตำแหน่ง อาจารย์หนึ่งระดับสาม เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นักวิชาการศาสนาปฏิบัติการ เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นักวิชาการศาสนาชำนาญการ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผู้อำนวยการสถานศึกษา เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
การปฏิบัติงาน และผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการ ด้านที่ หนึ่ง ด้านวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้อำนวยการทศพรจันทสรเป็นผู้มีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาทและแบบแผนอันดีงามของขนบธรรมเนียมสังคม รักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม ตรงต่อเวลาและอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ สร้างความสามัคคี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต่อเพื่อนร่วมงานองค์กรและชุมชน ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีความอุตสาหะ ขยันอดทน มุ่งมั่นและรับผิดชอบ ต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัดคุ้มค่า มีประสิทธิภาพ มีความศรัทธาและปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ยึดมั่นในหลักนิติธรรมยืนหยัด การกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรมและชอบด้วยกฎหมาย ยึดมั่นในการปกครองระบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง มีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และสิ่งแวดล้อม ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ให้ข้อมูลข่าวสารของส่วนบุคคลและของทางราชการ เป็นไปด้วยความถูกต้อง ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ ศรัทธาในวิชาชีพ เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุน หรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการ อย่างสร้างสรรค์ ศึกษาค้นคว้าได้เริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนางานในวิชาชีพ เป็นผู้นำทางวิชาการ รักษาชื่อเสียงปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และการยกย่องเชิดชูเกียรติ เสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดี แก่ผู้เรียนชุมชนสังคม เอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ หรือส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบังและหวังสิ่งตอบแทน ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการเต็มความสามารถ อย่างสม่ำเสมอเท่าเทียมกัน ศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ ความรู้ใหม่ นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีจิตอาสาจิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่หนึ่ง การเป็นผู้มีความสามารถ ในการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการวางแผนพัฒนาการศึกษา โดยจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา แบบมีส่วนร่วมและผ่านการเห็นชอบ จากคณะกรรมการสถานศึกษา จากโครงสร้างการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารวิชาการ การบริหารงบประมาณ การบริหารงานบุคคล และการบริหารทั่วไป ตามโครงสร้างการบริหารงานสี่กลุ่มงาน อย่างเป็นระบบ ได้แก่ หนึ่ง กลุ่มงานอำนวยการ มีการดำเนินการและพัฒนา ระบบงานธุรการและสารบรรณ งานการเงินงบประมาณ และนอกงบประมาณ งานบัญชีเงินรายได้ สถานศึกษา งานพัสดุ ครุภัณฑ์ งานบุคลากร งานอาคารสถานที่ และยานพาหนะ งานแผนงานและโครงการ งานประชาสัมพันธ์ งานสวัสดิการ งานข้อมูลสารสนเทศ และการรายงาน งานนิเทศภายใน ติดตามและประเมินผล งานเลขานุการคณะกรรมการสถานศึกษา งานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สอง กลุ่มงานจัดการศึกษานอกระบบ มีการดำเนินการและพัฒนา งานส่งเสริมการรู้หนังสือ งานการศึกษา นอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน งานเทียบระดับการศึกษา งานหลักสูตร ปวช งานจัดและพัฒนาการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย งานดิจิทัล งานการศึกษาคนพิการ งานการศึกษาต่อเนื่อง งานทะเบียน และงานวัดผลประเมินผล งานศูนย์บริการให้คำปรึกษา และการแนะแนว งานกิจการนักศึกษา งานพัฒนาหลักสูตร สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา งานกิจการนักศึกษา งานศูนย์ทดสอบทางอิเล็กทรอนิกส์ อี เอส เอ็ม สาม กลุ่มงานการศึกษาตามอัธยาศัย มีการดำเนินงานการศึกษาตามอัธยาศัย งานห้องสมุดประชาชน งานจัดพัฒนาแหล่งเรียนรู้ และภูมิปัญญาท้องถิ่น บ้านหนังสือชุมชน สี่ กลุ่มงานภาคีเครือข่าย และกิจการพิเศษ มีการดำเนินการและพัฒนา งานส่งเสริมสนับสนุนภาคีเครือข่าย งานกิจการพิเศษ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ งานโครงการในเขตพื้นที่ โครงการหลวง งานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โรคเอดส์ เพศวิถี งานส่งเสริมกิจกรรมประชาธิปไตย งานกิจการลูกเสือ และยุวกาชาด งานตามนโยบายเร่งด่วน กระจายอำนาจ ในการบริหารจัดการ จัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ให้กับผู้เรียน ผู้รับบริการ นิเทศ ติดตามรายงาน การดำเนินงานเป็นระยะ พัฒนาระบบงาน ประกันคุณภาพภายใน สถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ส่วนที่สอง การพัฒนาตนเอง เพื่อเพิ่มพูนความรู้ และทักษะในการบริหารจัดการ สถานศึกษา มีการพัฒนาตนเอง เพื่อเพิ่มพูนความรู้ และทักษะในการบริหารจัดการ สถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง อาทิ ผ่านการอบรมโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม บุคลากร ในสังกัดสำนักงานกศน จังหวัดเลย ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ ในการพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อการประเมินตำแหน่ง และวิทยาฐานะ ตามหลักเกณฑ์ และวิธีการประเมิน พี เอ ผ่านการอบรม ประชุมเชิงปฏิบัติการ สร้างความรู้ การนำหลักสูตร วิชาเพิ่มเติม การป้องกันการทุจริต ผ่านการอบรม วิชาผู้กำกับลูกเสือ วิสามัญ ชั้นความรู้ทั่วไป และชั้นความรู้เบื้องต้น รุ่นที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านการอบรมโครงการพัฒนาบุคลากร ในการจัดทำแผนเพื่อของงบประมาณ เป็นผู้มีส่วนร่วมในการพัฒนาขับเคลื่อนนโยบายส่งเสริมการออกกำลังกาย เป็นวิทยากรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การปฏิบัติงาน การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย เป็นผู้มีจิตอาสา เข้าร่วมโครงการ ล้านเมล็ดพันธุ์กศน ต้านภัยโควิด ผ่านการอบรมหลักสูตร โครงการหลักสูตรจิตอาสา ของสำนักงาน กศน ประเภทหลักสูตรปกติ ระดับพื้นฐาน ผ่านการอบรมโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการพัฒนาสื่อ ส่งเสริมการเรียนรู้ ด้วยระบบเทคโนโลยี ผ่านการอบรม โครงการอบรมครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพ ในการทำงาน ด้านการวัดผล ประเมินผลการศึกษา ผ่านการอบรม โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำผลการรายงาน การประเมินตนเอง ของสถานศึกษาภายใน ของกศนอำเภอประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรรมการ การจัดแข่งขันเซปักตะกร้อ กศนภูธานีเกม ครั้งที่ หก ได้รับการสนับสนุน การประกวดโครงการวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษากศน ด้านการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้า เพื่อชีวิตและสังคม ผ่านการอบรม โครงการพัฒนา บริหารความเสี่ยง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ในการบริหารงาน ผ่านการอบรมหลักสูตร โครงการหลักสูตรจิตอาสา ของสำนักงาน กศน ประเภทหลักสูตรปกติ ระดับพื้นฐาน ผ่านการอบรม โครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการพัฒนาสื่อ ส่งเสริมการเรียนรู้ ด้วยระบบเทคโนโลยี ด้านที่ สาม ผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง ผลการพัฒนา ที่เกิดกับผู้เรียน สถานศึกษามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ของผู้เรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่เพิ่มขึ้น ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา อยู่ในระดับดีขึ้นไป ร้อยละหนึ่งร้อย สถานศึกษามีผลการประเมินคุณภาพภายนอก มาตรฐานของผู้เรียนทุกมาตรฐาน อยู่ในระดับดีทุกมาตรฐาน ผู้เรียนมีผลการทดสอบ เอ็น เอ ที่เพิ่มขึ้น ผู้เรียนได้รับการพัฒนาความสามารถ อย่างรอบด้าน ทั้งศิลปะ ภาษา ดนตรี กีฬา เทคโนโลยี มนุษยสัมพันธ์ การเข้าใจตนเอง และรอบรู้ธรรมชาติ สอง ผลการพัฒนาที่เกิดกับครู สถานศึกษา มีผลการประเมินคุณภาพภายนอกของครูทุกมาตรฐาน อยู่ในระดับดี ส่งเสริมและจัดกิจกรรม พัฒนาบุคลากร โดยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้เข้าศึกษา ฝึกอบรม ดูงานปฏิบัติงานวิจัย และพัฒนา ประชุม เผยแพร่ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ร้อยละ หนึ่งร้อย ของบุคลากรทั้งหมด มีแผนและจัดกิจกรรมส่งเสริมให้ครู มีคุณธรรม จริยธรรม และปฏิบัติงานตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ โดยผลการประเมินคุณภาพภายนอก อยู่ในระดับดี สาม ผลการพัฒนาที่เกิดกับสถานศึกษา สถานศึกษามีผลการประเมินคุณภาพภายนอกของสถานศึกษา ตามมาตรฐานด้านผู้บริหาร อยู่ในระดับดี ผู้บริหารและสถานศึกษา ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ดังนี้ ระดับจังหวัด หนึ่ง โล่เกียรติคุณ เป็นผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ด้านการส่งเสริมเทคโนโลยีสารสนเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง โล่เกียรติคุณ เป็นบุคลากรทางการศึกษาดีเด่น ด้านการบริหารจัดการการเงินพัสดุประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สาม โล่รางวัลครูดีสีสองลักษณ์ ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขต สาม สี่ สู่การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอภูเรือ ได้รับเกียรติบัตร รางวัลชนะเลิศอันดับที่ สาม การแข่งขันทักษะ ถ้าคุณแน่ อย่าแพ้กศน โดยสำนักงานกศนกลุ่มจังหวัดกลุ่มภูธานี ระดับอำเภอ กศนอำเภอภูเรือ ได้รับรางวัลการปฏิบัติงานกศนดีเด่น สาขาบุคลากรกศนอำเภอ ผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ระดับอำเภอประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่มีอะไรในโลกที่สามารถแทนที่ความเพียรได้ คนมีพรสวรรค์แต่ไม่ประสบความสำเร็จหาได้ง่ายในสมัยนี้ คนอัจฉริยะที่ไม่มีผลงานอะไรเลยก็แทบเกลื่อนกลาด และคนที่มีการศึกษาก็ต่างตกงานกันเป็นแถว แต่กลับกัน คนที่มีความเพียรและความตั้งใจต่างหาก ที่สามารถยืนหยัดอยู่ได้ ถึงแม้วันนี้ผลงานอาจยังไม่ดีที่สุด แต่จะไม่หยุดที่จะพัฒนาตนเอง ด้วยความเพียรและความตั้งใจ เพื่อนำองค์กรไปสู่เป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ